แม่พร้อมใช่ไหม
แต่ล่ำแต่เหลือ
ฮะ
แม่พร้อมไหม
เอากรุบกริบนะ
ดูละคร พร้อมสิ
<laughs> เอามามามา
อ่ะ
วันนี้จะไปมีประโยคเด็ดอะไรไหมคะ
อย่าเล่นเลยอย่าไปขยี้มันเลย
อ่ะฉ่ำเลยนะไปเลยนะ
จ้า
เอาเรื่องชุดแต่งงานคลิปชุดแต่งงานที่มัน
อ่ะเอาชุดแต่งงาน
ไม่ได้ครบรอบ12 ปีนะแม่แต่มันไม่ได้ใช้
ใช่ อ๋อที่โพสต์ไปเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ไหม เออ
ก็เมื่อวานเป็นวันครบรอบฉลองมงคลสมรสค่ะ
ค่ะ
ก็เลยโพสต์เพราะว่า จริงๆจริงๆจริงๆต้องโพสต์วันที่28เมษายนเพราะเป็นวันที่ ครบรอบการแต่งงานจริงๆ
อ่าฮะ
แต่ว่าก็ในช่วงนั้นก็ คือ เรามีความรู้สึกว่า ความรู้สึกของเรามันยังหาบทสรุปอะไรยังไม่ได้
อืม
แต่ณวันนี้เรามีบทสรุปแล้วก็เลยโพสต์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องโพสต์เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นเครดิตที่เราต้อง ให้กับสถานที่รวมถึงชุดด้วยอะค่ะ ชุดที่เขาแบบว่าหอบกันมาแบบว่าให้เป้ยได้ใส่บวกกับสถานที่ที่พี่จอร์จเมตตาให้สถานที่ในการถ่ายทำก็เป็นเรื่องปกติของดารานักแสดงอยู่แล้วค่ะเวลาที่เราไปใช้สถานที่หรือว่าใช้เสื้อผ้าแบรนด์ไหนเราก็ต้องขอบคุณเครดิตก็ต้องให้
แล้ว
ก็เลยทำให้ต้องลง
ณ
ถ้า
ตอนเนี้ย สถานะหรือว่าบทสรุปที่แม่ว่าเนี่ย มันคือยังไงหลังจากที่โพสต์ที่โพสต์ออกมามันคือ
คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ขออนุญาตไม่ตอบเรื่องสถานะแต่บอกได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
ที่แต่ว่าพอคลิปนั้นมันถูกโพสต์ไปว่ามันไม่มีการฉลอง
มากกว่า ไม่ได้ใช้ เออ
ก็เป้ยขออนุญาตไม่พูดดีกว่าเพราะว่า ลูกเป้ยอะเนาะ
ก็คือให้คนตีความกันไปเองว่า
ก็จริงๆคนก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละ
อ่ะถ้าเกิดย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดมันไม่มีการขอต้องขอบคุณร้านขอบคุณอะไรต่างๆแม่ยังอยากจะโพสต์คลิปนี้ไหมอะคะ
ไม่โพสต์ค่ะ ก็คงไม่โพสต์ก็คงเก็บไว้ดูคนัเดียว
แม่ม นไม่เหมือนเดิม ยังไงหรือว่ามันก่อนหน้านี้มันมีข่าว มันมีข่าวว่า ขอโทษนะแม่
ค่ะ
มันไม่ใช่ สามเศร้า แต่มันเป็นสี่เศร้ามันเกี่ยวอะไรกับแม่หรือเปล่า
<laughs> อ่ะ
ไอ้เรื่องเนี้ยหลายคนสงสัยว่า
สี่
มันเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องราวของพี่เป้ยหรือเปล่า
ก็ ขออนุญาตไม่ตอบก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
ขออนุญาตไม่ตอบก่อน
ณวันนี้ความรู้สึกของเรามันแย่แค่ไหน ที่มันจะต้องรับในสิ่งเหล่านี้แต่ว่าเราไม่สามารถพูดออกมาได้
อ๋อ ความรู้สึกแย่มันผ่านมานานแล้วค่ะมันไม่มีตรงนั้นแล้วค่ะ
อืม
ทุกวันนี้มีความสุขดีค่ะ
เออ
แต่เราจะต้องรับมือกับ
เป้ยคิดว่าเป้ยรับมือได้ค่ะณชั่วโมงนี้นะตอนนี้เป้ยโอเคมากๆแล้วลูกสองคนก็โอเคมากๆค่ะ
กับ12 ปีที่เราตั้งใจไว้เราอยากจะให้มันเป็นยังไงแม่ในตอนนั้นย้อนกลับไปในตอนนู้นเลย
หมายความว่ายังไงนะคะ
ณตอนนั้นที่เราตัดสินใจถ่าย
อยากให้ภาพ 12ปีการครบรอบ 12ปีอะค่ะแม่
เรามีความรู้สึกยังไงว่าทำไมเราถึงอยากใส่เซตนี้
ความตั้งใจของเรา
คือเป้ยมีความรู้สึกก็แค่ตั้งใจอยากจะเซอร์ไพรส์อะค่ะ กับเจอเซอร์ไพรส์กลับ <laughs>
เอาแม่
ฉันก็เลยไม่กล้าถามคำตอบ
คลิปนี้คือ
แม่
ฉันก็เลยไม่กล้าถาม
เรา
คลิปนี้คือถ่ายไปเมื่อไหร่
อยากเราไม่ได้อยากให้มันเศร้าไม่อยากให้มันอะไรแบบนี้
ไม่ได้อยากให้มันเศร้าเลยคือไม่ได้อ้ยากให้มันเศร้าเลย
โอ เออ
แล้วก็คือก็อยากให้คือเราอะ ผ่านแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับการโพสต์อันนี้คือตั้งใจโพสต์เพื่อเป็นการขอบคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะไปโพสต์ขอบคุณในวาระโอกาสอื่นเราก็กลัวคนจะเข้าใจผิดว่าทำไมยังใส่ชุดยังอะไรอย่างนี้คือเราก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดก็ถือว่าโอกาสใช้วันฉลองมงคลสมรสละกันเป็นโอกาสนี้ในการโพสต์ขอบคุณสถานที่เสื้อผ้าทีมงานทุกคนช่างแต่งหน้าช่างทำผมทุกคนทำให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายทุกคนมาด้วยใจมาช่วยเป้ย
อ่ะไม่งั้นขออนุญาตถามแล้วกันเมื่อณวันนี้มันยังใช้คำว่าครบรอบ12
ใน
ปีได้อยู่ไหม
ก็เขียนอยู่ว่าไม่ได้แล้วติ
มันชัดแล้วเนาะมันชัดแล้วนะแม่
<laughs> ตามนั้นค่ะ
เหตุการณ์นี้มันผ่านมานานมากขนาดไหนอันพี่เป้ยถึงได้เข้มแข็งขึ้นแล้ว
ก็อย่างที่สัมภาษณ์คราวที่แล้วอะค่ะคือจริงๆคือมันไม่ได้อยู่ๆปุ๊บปั๊บแล้วมันก็จะแข็งแรงนะคะ
อ่า
ระยะเวลาต่างๆแล้วก็ตามเหตุการณ์ตามเนื้อผ้าหลากหลายอะค่ะมันไม่ได้แบบจู่ๆจะมา เจอปุ๊บทำใจได้เลยอะไรเงี้ยมันสะสมค่ะ
feedback หลังจากที่ปล่อยคลิปไปอะค่ะหลายๆคนก็ชมว่าเราสวยชมว่าเราอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกยังไงไหมมันฟูหรือมันจริงๆแล้วมันรู้สึกว่าน่าจะมีความสุขมากกว่านี้หรือว่ายังไง
เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมีความสุขมากกว่านี้เพราะเรามีความสุขอยู่แล้ว ก็อย่างที่แคปชั่นที่บอกค่ะคือเป้ยมีความสุขไม่ว่าเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นกับเป้ยก็ตามเป้ยรับแล้วก็ยอมรับมันแล้วก็เป้ยก็เข้าใจ คืออย่างที่บอกค่ะทุกๆอย่างมันมีข้อดีของมันเสมอ เป้ยก็คิดในแง่นั้นมันก็ไม่ได้ทำให้เป้ยรู้สึกว่าเศร้าหรือเสียใจอะไร ก็เข้าใจด้วยซ้ำค่ะว่า มันจะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
นอกจากสิ่งนี้แล้ว
เป้ยบอกกับตัวเองยังไงบ้างระหว่างทางกับข่าวที่มันเกิดขึ้นณวันนี้เราบอกกับตัวเองยังไง
คือก็พยายามทำความเข้าใจทุกๆอย่างนะคะคือ มันเป็นอะไรที่มันควบคุมไม่ได้อะค่ะสิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันน่ะค่ะ
นอกจากสิ่งนี้มีสิ่งที่ตั้งใจไว้มากกว่านี้ไหมคะ
เช่น
แบบว่านอกจากคลิปนี้นอกจากการใส่ชุดแบบนี้
ไม่มีอะไรแล้วค่ะหลังจากนี้ไม่มีแล้วค่ะ
นี่คือสิ่งสุดท้ายที่เรา
ก็เป็นสิ่งที่ ก็ต้องขอบคุณค่ะแล้วก็ถือว่าก็เป็น memory ที่มันดีๆค่ะ
อย่างสิ่งที่เป้ยกลัวที่สุดคือเรื่องลูกนะวันนี้เขาโตแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เขาโอเคพยายามทำความเข้าใจเรื่อยๆค่ะไม่ได้ยัดเยียด
อืม
ถ้าวันไหนที่เขามีคำถามก็เราก็จะมีเราพร้อมมีคำตอบให้
โหแม่เก่งมากแต่แม่ก็ยังแบบ
วันนี้ผู้หญิงคนนี้ยังเสียน้ำตาอยู่ไหมหรือว่า
เป้ยไม่มีน้ำตาตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นค่ะ เหมือนมันเข้าใจแล้วก็ เหมือนมันก็ยอมรับ คือทุกๆอย่างทุกๆครั้งทุกๆเหตุการณ์นะคะ มันอยู่ในกระบวนการที่มันแบบ เขาเรียกว่าเรียนรู้เข้าใจเปลี่ยนแปลงและยอมรับมัน มันอยู่ใน process นี้หมดเลยค่ะ
ความรักมันถูกเปลี่ยนรูปแบบไปหมดแล้วใช่ไหมแม่
คือก็ยังเป็นความปรารถนาดีความหวังดีที่มีให้กันนะคะ
อะฮะตอนนี้อย่างของตัวเราเองก็คือลูกอย่างเดียวความรักของเราคือมอบให้ลูกแบบ100%จริงๆ 100%เลย
ลูกทั้งสองคนเลยค่ะ รวมถึงตัวเองด้วยค่ะ
เออยิ่งตัวเองยิ่งสวยขึ้นทุกวันด้วย ไม่มีใครเสียดายหรอ
โอ๊ยอย่าไปคาดหวังว่าคนจะต้องเสียดายเอาเรามีความสุขก็พอไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย
โอ้ แล้วมีโอกาสจะเปิดไหมนะ
อะไรนะ
<laughs> เปิดใจไหมล่ะแม่
ก็งงมากเนาะ
เออ
วันนั้นตั้งแต่สัมภาษณ์วันนั้นมา
โอ้
มีไหมคะ
เพิ่งรู้ว่าตัวเองฮอตขนาดนี้
ใช่ไง มันฮอตยังไงไหนเล่าซิ
ยังไงซิมันยังไง
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
DM แตกแล้วไหมล่ะ
ไม่พูดแล้วคืออันนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดเล่นให้พี่ๆหัวเราะเนาะ
เดี๋ยวกู
ไม่
เออ
คือไม่อยาก
เชื่อค่ะแม่ไม่เชื่อ
ให้พี่ๆคิดว่าเป้ยเครียดหรือเป้ยเศร้าคือจริงๆอ่ะเป้ยก็ยังเป็นเป้ยปกตินี่แหละแต่พอบางคำถามอ่ะเราก็ต้อง
เออ
ไม่อยากให้แบบว่ามันดูไอ้นี้เกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอกคนมันสวยขนาดนี้ดูเพื่อนมาเชียร์เนี่ย
หรือว่าเราจะมีอีกหนึ่งเซตที่ปล่อยออกมา
ก็ เรามีคุณแอฟเป็นไอดอล
อ๋อ ไอดอลด้านไหนคะ
คุณแอปด้านไหนครับคุณแอปด้านไหน
คุณแอฟมีความสุขแล้วก็สตรอง
แฟนเด็กนะคะคุณแอปแฟนเด็กนะคะ
เออ
หรอคุณเป้ยขอคิดดูก่อน ค่ะเดี๋ยวตามไปนะคะเดี๋ยวตามไปนะคะคุณแอฟคุณแอฟคุณแอนอยากสัมภาษณ์ด้วยไหมคะ
โอ้ไม่กล้า
ก็ตามนั้นค่ะก็สุดท้ายก็คือ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ว่าจะมีใครเข้ามานะตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องลูกก่อนค่ะ
คนมักจะบอกว่าให้เรากลับมารักตัวเองมากๆในวันที่ชีวิตเรามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นมากมายไม่รู้แต่ว่าพี่เป้ยรู้สึกยังไงกับคำนี้ในตอนนี้บ้างอะครับว่ารักตัวเองอะพี่
แน่นอนค่ะที่เป้ยตัดสินใจแบบนี้ทุกวันนี้ก็เพราะเหตุผลนี้ค่ะ
อะฮะ
ก็แค่ทำเพื่อตัวเองบ้าง
อะฮะ
นะโอเคเนาะดูละครกันค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ใส่